สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพิสิษฐ์พยากรณ์ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ ท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีสิงห์เป็นการพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวประจำตัวท่านนะครับคือดาวในภพตนุลักษ์นะครับ จากราศีสิงห์ก็คือดาวพระอาทิตย์ เดือนนี้ สถิตอยู่ที่ภพอรินะฮะ ในราศีมังกร ได้ตำแหน่งจุลจักรแล้วก็เป็น อุดมเกณฑ์นะครับเป็นทั้งปัสสาวะเกณฑ์และอุดมเกณฑ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ก็เรียกได้ว่าเดือนนี้การงานท่านเนี่ย มีอุปสรรคในงานแต่ท่านก็ฝ่าฟันได้นะครับด้วยพลังของดวงดาวเองนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับ ท่านรีบทำอะไรให้เสร็จสรรพนะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหางาน งานอย่าทิ้งไว้นานนะครับอย่าทิ้งเกินกลางเดือนนะครับ มีอะไรรีบทำรีบแก้รีบติดต่อนะครับเพราะว่าดูแล้ว การที่ดาวประจำตัวท่านเดินมาในภพอริเนี่ยก็คือเป็นภพของ ทุกสถานภพเรียกว่ามันต้องมี ปัญหาให้แก้หรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าท่านไม่รีบดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในกลางเดือนเนี่ย หลังสิบสามกุมภาพันธ์แล้วเนี่ยดาวพระอาทิตย์จะโคจรไปยังราศีกุมมะเร็ง ตำแหน่งท่านพอดีเลยนะครับ แต่ดาวพระอาทิตย์พอไปอยู่ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งนิด นะครับ แปลว่าท่านจะเจอ งานที่หินขึ้นยากขึ้นแหละนะครับแล้วจะเจองานที่มันเร่งด่วน นะครับ ก็ อาจจะต้องมีความเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมอย่างที่บอกไว้แล้วว่าอิทธิพลของดวงดาวนั้นเนี่ยมันจะมีความเข้มแข็งอยู่ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับพอมาในช่วงครึ่งเดือนหลังในดาวได้ตำแหน่งนิดแปลว่าตำแหน่งมันอ่อนท่านอาจจะต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยมากกว่าปกติเป็น สองสาม เท่า หรือทำงานแล้วได้ผลตอบแทนเนี่ย ต่ำกว่าที่คาดคิดไว้ นะครับ และดาวพระศุกร์เนี่ย ก็เล็งท่านอยู่ด้วยนะครับได้ตำแหน่งพินทุบาท ในเดือนนั้นในช่วงครึ่งเดือนเนี่ยนะครับดาวพระอาทิตย์ดาวพระศุกร์ดาวพระพุธเนี่ยเรียงตัวกันอยู่ในราศี กุมเล็งมาอย่างท่านนะครับทีนี้ การโคจรเนี่ยอาจจะมีในองศาที่อาทิตย์เนี่ยไปทำให้ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธนั้นดับลงได้การเจรจาติดต่อหรือการ ใช้ก็เรียกว่า วิธีการศิลปะในการเจรจาต่างๆเนี่ยอาจจะลดลงในวันที่ดาวทั้งสองดวงนั้นดับนะครับ และดาวพระพฤหัสก็ยังอยู่ในภพมรณะเป็นตำแหน่งพินทุบาทอีกการ ได้รับ ที่ว่าจะเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไปขอร้องใดๆเนี่ยก็อาจจะมีความยากเพราะมันอยู่ในภพมรณะนะครับแปลว่า อาจจะขอร้องยากนิดนึง ดังนั้นเดือนนี้การงานท่านเนี่ยท่านจะต้องช่วยเหลือตัวเองเลยนะครับนะครับ มาดูทางด้านการ เงินนะครับ ทางด้านการเงินในเดือนนี้ ดาวการเงินก็คือ ดาวพระพุธมาจากเรือนกระดุมพันนะครับในช่วงของต้นเดือนเนี่ย จะอยู่ ในภพปุตตะและโคจรเร็วมากเลยนะครับอยู่ สี่ห้า วันแล้วโคจรมายังภพอริเลยสถิตอยู่ในภพอรินี่นานมาก จนถึงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ดังนั้น การเงินของท่านเนี่ยไปอยู่ในภพอริแปลว่า ต้องมีความระมัดระวังนะครับอริแปลว่าการ ใช้จ่ายที่มันเป็นการแก้ปัญหาหรือการก่อหนี้ยืมสินขึ้นมาใช้นะครับต้องระมัดระวังคือมันมีหมุนใช้แต่มันอาจจะไม่ใช่เงินของ ที่ท่านสะสมไว้หรืออาจจะต้องมีการกู้ยืมขึ้นมาเพิ่มเติมในการใช้งานนะครับ ก็ บริหารจัดการให้ดีนะครับ ส่วนทางด้านความรักนั้นในเดือนนี้ ดาว จากภพปัตตนิในโคจรไปอยู่สุภะนานแล้วนะครับร่วมกับดาวบาปประเคราะห์ดังนั้นเนี่ยความรักนี่มันก็อาจจะเป็นของการ ให้สุขให้โชคบ้างแต่มันจะเป็นลักษณะของความ ตามสไตล์ลีลาของดาว พระราหูอาจจะมีการลุ่มหลงโมเมาไปตามเรื่องนะครับแต่ในเดือนนี้ดาวพระศุกร์ พระพุธพระอาทิตย์มันมาเรียงตัวอย่าง อย่าง ภพปัตตนิท่านเป็นตำแหน่งพินทุบาทท่านอาจจะมีความครื้นเครงสนุกสนานไปกับความรัก ความใคร่อะไรก็แล้วแต่นะครับดังนั้นต้อง เอ่อระมัดระวังควบคุมตัวเองเหมือนกันนะครับ และตัวท่านเองเนี่ยมันก็มีความโดดเด่นมีเสน่ห์มากนะครับ ก็ต้อง ระมัดระวังทั้งการเผยใจไปและการ มีคนเข้ามาเนี่ยเราอาจจะใจอ่อนหวั่นไหวไปได้นะครับในเดือนนี้ ครับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้ก็ขอให้ท่าน ฝ่าฟัน นะครับอุปสรรคต่างๆในงานใน หลายๆเรื่องนะครับให้ผ่านพ้นไปหวังว่าเดือนหน้าก็น่าจะมีสิ่งที่ดีกว่านี้รอท่านอยู่นะครับแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้าสวัสดีครับ